โอ้ยก็จะไปเบิ่งลมก่อนว่าซั่นออกมาเบิ่งลมอยู่ก็ลมพุ่นก็สบายลมอยู่ในท้องก็สบายตัว บ่ไข้บ่ป่วยเด้ลม ใจบ่ไข้บ่ป่วยเด้มาเบิ่งใจว่าซั่นตัว นั่นมันบุญอยู่กับใจบุญบ่อยู่กับกายเด้ โลกบ่เข้าใจ พอบ่ได้มีการเบิ่งใจก็เลยไปหลงว่ากายเป็นของกูของกูกูจังไดพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็เผาทิ้งหมดแล้ว ใจพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็บ่ตาย แต่ก็ภพก็ชาติก็ลูกก็น้ำต่อไปอีกเนี่ย ห้าพันถึงที่ลำบากสามพันที่ลำบากเด้ว่าแต่หลวงปู่ช่วยว่า มันบ่ตั้งถึงสามพันทำแล้วสองพันกว่าหนึ่ง ก็ยังวุ่นวายกันอยู่เด้ <laughs> ก็เห็นผู้ใดมาซักฟอกสักกษัตริย์มาเห็นรุ่นนี้ปีนี้จังไดมีซักฟอกกษัตริย์แล้วบัดเพิ่นอยู่มาแต่ต่อใดต่อใด <laughs> หาแต่เรื่องยุ่งคนเนาะ <coughs> นั่นล่ะคนเนาะมักยุ่งฟังคักๆให้เข้าใจ อยู่ซื่อๆก็บ่เอา พระพุทธเจ้าสอนให้อยู่ซื่อๆว่าเอามักยากมักยากมักยุ่งมักยากมักยุ่งมักยาก น้ำพังไม่น้ำไหลไป
เต็มเลยครับ
น้ำพอง เต็มอยู่ครับ หลายอยู่
ฟัง
เป็นเป็นปากคมเนี่ย
แต่ว่าของ
เป็นปากคม
บ้านเขาจำปานะมันย่อยหลาย
ดินเป็นกรดแถวนี้มันมันอยู่ยากเลยครับ
มันจะไป กั้นหันแล้วว่าติ มันแรงมากกั้นหันไว้แล้วเราก็สูบตรงนั้นมาเอา เสาไปใส่หันติ
มันต้องเอาแผ่นพื้นหรอก
ตั้งเสาขึ้นเอาเสาเราเฮ็ดแผ่นพื้นรถ แผ่นพื้นบ่แข็งสู่เสาเด้
แม่นเอา ครับเสาดีที่เอาแผ่น เสา
คันแม่นเขาเอาเสางูอยู่หันไทยมาสับที่ที่เอาเสางูนี่ลงเฮ็ดแผ่นแผ่นพื้นรถ ก็แล้วตันตัว
เป็นช่วงไม่ยาวหรอ
อืมบ่ยาวปานไหนดอกเดี๋ยวแต่จะบอกศรัทธาพวกเจ้าเสาอยู่นี่ว่าไว้ตัวร่อง ไปหลวงพ่อน้อยแล้ว <laughs> ก็จะหาศรัทธามาใส่อีกจัก ร้อยก็สิพอมั้ง ใส่หันแน่สิมาใส่เฮ็ดนี่แน่ดีๆแน่ เฮ็ด สาเหลี่ยมๆเฮ็ดสาสี่เหลี่ยมไว้เรากุฏิหั่น <coughs> เอานี่เฮ็ดดีๆ ก็สิเฮ็ดล้อมคอกไว้ดีๆมีตะแกรงหลายอย่างตีตะแกรงไว้บ่อยเดี๋ยวนี้ ขนาดว่า ปิดน้ำออกไว้ปลาดุกเขาปลาเขาหน้าหน้าไหมปลาดุกมาใส่ลงปู มันก็ติดลักไตมากขึ้นดิ มันหนองต่อกันอยู่กัน ที่ไว้ปลาเบือ มันขึ้นในบ้องอยู่พุ่นเอา ไปให้ย่ำขึ้นขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่แต่พอท่านให้ย่ำคือเว้นล่องเบิ่ง หวยพุ่นแม่หวยใหญ่ ปลาเบือก็มีแน่ดิ ย่ำขึ้นโอ้ขึ้นขึ้นปั๊บนก เอา
ปลาบึกน้ำ
<coughs> อันนั้นให้ไปกิน
น้ำจืดอยู่ได้ปลาบึก
อืม มันจะเพียงใต้น้องแดงมันเป็นยังไงพวกก็ที่ท่านขายไปเท่าดวง เพื่อบ่ได้ใครเฮ็ดหน้ามีแต่จ้างเขาเขามาจ้างเฮ็ดดิ
แม่นคันได้ของอันย้ายดวงก็สิงามวัดที่จอดรถเลย <laughs> โชคดีๆครับถูกก็เลย
เออเฮ็ดสาขึ้นนั่นแล้ว
เป็นที่จอดรถ
อืมเฮ็ดสาขึ้นนั่นดี เอาดินขึ้นมาเฮ็ด พูนนั่นจักหน่อย ก็จะงามต้นแล้ว ว่าไหมบอก นี่ยังก็ล่ะ
ก็ไม่ได้ทั้งกันของบางนั่นไปหัน
ลูกเขา คำจันทร์ไหม
ดี
โอ้บักนั่น
เราตะบุญลูกเขาไอ้
นั่นวะ
ๆนั่น
เขาสีจันทร์ไหม
นั่นแหละคันไปได้หันโอ้ยงาม
โอ้บักบักบัก บักดำรง
ต่อไปหัน
ดำรง
ผู้พี่อีกไหม
โฮม
เออง่วงไหม
โฮม
ไม่ให้น้องขายผู้น้องก็มาปวนซื้ออยู่หันปวนขายอยู่หัน
อืม
ก็ของผู้ใดแน่อยู่แถวอยู่ทางนั้น
แม่นแบบ
ของ อั่น พ่อใหญ่ผายต่อกันครับผม ของพ่อใหญ่ผาย
ขายของโฮม
นั่น
ของบักนั่น
นั่น ตัวของ
ของอันอันอ
ขึ้นไปฟังนั่น
เดยอเดเมื่อตัดได้ถึงคุณ
ของบักแหล่บ่
เออนั่นแหละทะเลอ
เออ แม่นของของเฒ่าแหล่
ทะเลอ
มีอยู่สี่เจ้าล่ะอยู่หั้น อยู่อุ่มหั้น
นั่นเดี๋ยวก็ไม่ได้หันเหมือนเลยโอ้ยสวยเลย <laughs> รถทางเขาไว้จอด
ที่เมที่เมปลาเป็นบักแหล่ที่เลย
ทะเล
ของบักแหล่ที่ โอ้ยกันได้เดินนั่นนี่ สุดยอดเลย
ศึกษาเอาที่ดินมาถมทั้ง ที่ปลูกต้นไม้ก็เราก็จิต สบายแล้ว <coughs> ศึกษากว้างๆเรียกความน้องแดงเลย
วันนี้
วันนี้สิ
วันนี้มีโอกาส
มาครับ ครับ
<laughs> บ่ตุ้ยบ่อึด คุณจ่ายให้ ว่าตอนนี้เขาขายให้เขารอดว่าซั่น <laughs> ได้ที่ว่าได้กว้างๆว่าซั่น เป็นป่าเอาเป็นป่าปลูกน้ำคู่เอาเนี่ยเอานั่นเป็นหนองน้ำ
เพิ่นยังแข็งแรงอยู่บ่หลวงปู่หลวงปู่ทุย
แรง
อ๋อ
แปดสิบแปดตัวนี้ยังสองปีก็เก้าสิบตัวนี้ แปดสิบแปดนางวิววิวพอท่านยังมีคนสู้แล้ว
มันพระท่านมาวัดเท่าแก่บอกหลวงปู่
ถือทำไมก้อนเท่า
พระท่านมาวัดเท่าแก่นะครับ
มีกายมันคือว่า
มาเป็นทางการบ่มา ถ้าแต่ว่าประวัติผมผู้ใหญ่อยู่ มันเพิ่นใส่ให้ของพิเศษของพิเศษเพิ่นก็พิเศษอยู่แล้วว่าว่าเพิ่นได้ของมาใส่ว่า พระบางองค์เอาไปเฮ็ดบ่ทำบ่ได้ได้เฮ็ดได้ทักตอนนี้กัน แต่ว่าก็ให้แล้วก็กำชับไว้บ่ให้ผู้ใดเด้อว่าซั่น ผูกมัดใจ ก็เลยสิบ่ได้ผู้ใดเราก็สิใส่ ไว้ตู้พิพิธภัณฑ์ท่านตัว
ครับ
เป็นพระรูปน้อยๆบ่ทันได้เบิ่งรายละเอียดดอก สี่ห้าองค์ วัดน้อยๆว่าหาห้อยมันบ่ได้นะ ต้องเรียกเราบ่บ่ให้ผู้ใดมาง่ายนี่ว่าซั่นให้คนหลายก็บ่ให้ต้องให้ไปเอาพิเศษพุ่นเนาะ เออพิเศษครูบาอาจารย์เพิ่นให้แล้วก็ดีแล้วว่าซั่น โอ้แต่เรื่องประวัติหลวงปู่ใหญ่สมัยก่อนก็มีแต่เฮาแต่นี่เด้ พระเจ้าประสงค์ที่จะรักษาพระธรรมวินัยจุนี้ก็เลือกเอากันบ่ได้ เรียนจบไอ้ ธนวกะ ก็บ่ให้ทองธนวกะได้ก็บ่ให้อยู่ซ้ำซั่นเรียกเอาเพิ่นบ่ให้เกินสิบแปดองค์ว่าซั่นว่าหั่น บ่เอาหลายมันเว้ายากว่าซั่น แต่นี่ก็เว้ายากอยู่ว่าซั่น โอ้ยหมดรุ่นเฮายังสิยากเด้ว่าซั่น ผมอยู่ก็บ่ถามหาผู้ใดถามหาแต่หลวงตานี่แหละ มันเว้าหานี่ก็บ่เท่ากัน เฮ็ดไว้ก็ดีแล้วผู้ไม่ออกก็เฝ้ามาอยู่มาปฏิบัติตัว แต่วันอยู่เฮ็ดเดี๋ยวนี้ขึ้นน้อยๆมาคนมาเบิ่งขึ้นบ่เท่าจังซี่มันก็หก พยายามปกนี่ก็พยายามหดน้ำน้ำแรง น้ำหนองขึ้นมาอยู่เรื่อยอยู่
ครับมันก็สิงามไปเรื่อยๆแล้วจักหน่อยฮอดสิเดี๋ยวบ่เห็นหลังคาพุ่น
นั่นล่ะงามไปเรื่อยๆอยู่พยายาม จะเอานั่นมาให้มันเฮ็ดออก คนใดเฮ็ดละโงกอยู่ไสก็เขาเจ้าขุดดินมาให้ตัว น้ำเฮ็ดละโงกออก
ขุด ขุดเอาเชื้อไหม
ขุดมาใหญ่นี่แล้ว
<coughs> งานพยายาม
อืม
เออ
ว่า
โครงการเริ่มออกแล้วนี่จัก
เนี่ย
เห็ดละโงกบ่
หน่อยก็ แม่นเฮ็ดออกแล้ว
โอ้ ออกคัก
มันก็ปลาศาสตร์ว่าหยังขึ้นแล้วเอาปลาชูข้าวออกก็ได้กินแล้ว
หลายบ่ ออกหลายบ่
พวกกลาง
โอ้ได้เทื่อละตาบ่เห็ดละโงก
มันก็เริ่มเริ่มมีเฮ็ดคือกันแล้ว
อยู่บ้านน้องบ่มี
วันนี้
เห็ดละโงกมันยังมีได้แน่
วันนี้เตรียมทำแบบ
บ่ได้แน่แล้ว
แล้วก็รอบนี้ก็พยายาม
ย่อๆจักหน่อยว่า
มันหน่อย
เออ
นั่นเด้อบัดนี้
อ่า
พกขี้เหล็กยังไฟทั้งนั้นบ่ทันได้มี
ครับ
พกขี้เหล็กแถวนี้ไหมกับทั้งนานนี่ เฮ็ดเห็นเฮียนเฮ็ดสูงหลายมันบ่เห็นรถแล่นไปแล่นมาอันตราย เฮ็ดเห็นเฮียนคนกายทางก็ได้คนเจ็บกิน หืม
ไอ้เนี่ย
ตกแรงที่มันหยังพกพกขี้เหล็กบ่เรียกดอกแรงยังคงยอดดีตัว แถวนั้นยังอย่างเดียวคือเดียนางเดี๋ยวนี้ หาเดียนางบ่ทันได้ขึ้นตามเงามันให้มันเชี่ยไป ตามหัวพวกกิเหล็กก็ขึ้นเล่มน้ำกันใส่วักกิเหล็กน้ำกับนี่น้ำหัวติ้งไข่ก็ พร้อมกันเหมือนแล้วก็แล้วตัวอาหารไหม
น้ำสวนไหลเชี่ยอย่านั่งบ่ควรลง
แต่กี้ แต่เป็นเด็กน้อยเนาะน้องไปยายแสงหาแต่มันหายากก็ขี้เหล็กเอ
โอ้ย้
ยมาเห็นซุมื้อ
ย่างตะบัดก็ว่าพี่ได้พ่อเงาบ่
ว่า
ขึ้นน้ำเงา
เออเด็กน้อย
เออบ่ได้หลวงปู่ก็บ่ให้ ต้มจืดซ้ำตัว พ่อลวกๆแล้ว ก้นบาทมีแต่เทออกมีแต่แกงพวกกิเหล็กก้นก็คือกินดีแต่ตะก้อน โอ้ยจะเป็นอาหารครับ ส่วนหลวงปู่ตุ้ย ไปบิณฑบาตมากอีกคนเฮ็ดอาหารเป็นหมอเป็นหมอมากอีกพวกขั้วพวกชาวบ้าน บ่อึด <coughs> ยังบ่ยากมันบ่บ่อึดแท้ก็บ่ลำบากนี่บ้านเฮามันอึดติมันจังบ่พอกันกิน ว่าไปทำว่าไงคนหลายก็รอปีนี้ว่าบ่มีข้าวกินมันคือมีร้านก๋วยเตี๋ยวย่านก๋วยเตี๋ยวอยู่ว่าซั่นดอก บ่พอกันติ
คนหลายคักที่ไหนละที่นี่ก็ทีว่า
มันกฐินไหม
โอ้คนหลาย
เต็มไปเหมือนในบ้านเต็มสู่ซอยหมด
ปีนี้คนหลายครับ หลาย
หลายก็ถูก
รถจอดอยู่ในซอยบ้านพี่ติคือว่ารถหลายอยู่ในวัดคือว่าหลาย
แม่น เต็มเหมือนในวัดเออไปเหมือนนั่นแหละ
จอดไปทางหลังพู้นเดะครับ
อืม
ทางเข้าไปทาง อั่น อั่น โรง โรงรถพู้นครับผม
อืม
นั่น
เขาเจ้าจอดไปเขาเจ้าย่างมาทางหลังเจดีย์หินครับ
อันนี้
รถหลาย
อันนี้เสียงพระ
อันนี้น้ำพ่อใหญ่หลามถวายกระติกไปขึ้นรถครับผม
อืม
เอา
บ่หยังมื้ออื่นจะมาอยู่ก็มีอยู่แล้ว
เอาติดไปนะ
ครับ
รถก็มีแล้ว
อันนี้